โต๊ะข่าวขอเม้าท์
ค่ะโต๊ะข่าวขอเม้าท์ในวันศุกร์นี้ก็เมาท์เรื่องดีๆของดาราในบ้านเราเหมือนกันนะคะฝน
ครับ
ค่ะใช่ค่ะส่วนศุกร์นี้นะคะจะเป็นเรื่องของคนบันเทิงที่ดูแลเรื่องป่าไม้แล้วก็สิ่งแวดล้อมค่ะพูดแบบ
ค่ะ
อืม
นี้แล้วจะเป็นใครไปไม่ได้ก็ต้องเป็นคนนี้เลยค่ะพี่เชอรี่เข็มอัปสรตอนนี้เธอเรียกว่าทำงานด้านนี้อย่างเต็มที่แล้วก็ต่อเนื่องนะคะเพิ่งร่วมกับกลุ่ม Little Help ค่ะแถลงข่าวโครงการ Little Forest หารายได้จากการจำหน่ายสินค้าไปสนับสนุนการปลูกป่าที่อำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ในวันที่ 1-2 สิงหาคมนะคะแถลงข่าวกันไปเมื่อวานนี้ค่ะเธอจะเดินทางไปร่วมปลูกป่าด้วยตัวเองนะ
อืม
ค่ะ
คะ เดี๋ยววันนั้นจะไปกับเธอด้วยไป
พี่
ค่ะ
ตามทำข่าวใช่ไปตามทำข่าวมาให้ได้ชมกันค่ะเดี๋ยวไปฟังแนวคิดความตั้งใจของเธอเกี่ยวกับการดูแลป่าไม้กันค่ะ
ฝนไปด้วยเหรอครับ
แล้วอยากเริ่มที่จิตใจของคนด้วยซ้ำว่าคนมีจิตสำนึกที่จะช่วยกันรักษาป่าไม้ละป่าไม้ที่เรามีตอนนี้ก็เหลือน้อยลงมากแล้วอะทำยังไงให้เขาไม่ไปบุกรุกเพิ่มเติมหรือว่าคนที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยจะช่วยการสนับสนุนยังไงได้บ้างแล้วก็ คนที่ห่างไกลจริงๆเนี่ยก็อาจจะช่วยเพราะว่ามันเป็นปัญหาระดับโลกแล้วอะค่ะ
พี่เชอรี่บอกว่าต้องปลูกป่าปลูกคนแล้วก็ปลูกใจต้องให้ความรู้
อืม
โอ้ถูกต้อง
ด้วยแล้วก็ปลูกจิตสำนึกด้วยนะคะก็สามารถไปอุดหนุนเสื้อหมวกผ้าพันคอร่มรถกระเป๋าจากแบรนด์ดีไซเนอร์ระดับประเทศกันได้นะคะเพื่อที่จะสมทบทุนค่ะ
ค่ะ
ID Line Little Forest 16 นะคะหรือว่าซื้อได้ที่จุดบริการลูกค้าชั้น 6 M Quartier วันเสาร์อาทิตย์นี้ค่ะตั้งแต่ 11 โมงจนถึงบ่าย 3 โมงนะคะเงินส่วนนี้ก็จะนำไปช่วยในการปลูกป่าแล้วก็
อืม
ค่ะ
พัฒนาคนกันต่อไปค่ะ
อ๋อ
ครับ
เนี่ยค่ะเราก็สามารถมีส่วนนะในการสนับสนุนโครงการนี้ได้
แล้วก็พูด ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะลงพื้นที่ไปกับพี่เชอรี่แล้วก็นำมาบอกให้ทราบกันว่า
ครับผม
ค่ะ
มีวิธีไหนยังไงบ้างนะคะ
อืม
พูดถึงการปลูกป่าค่ะวันพรุ่งนี้ค่ะผู้จัดแล้วก็เหล่านักแสดงจากละครบุษบาหน้าตลาดนะคะพี่กอบสุขแม็กประวิทย์แพนพิญญดาสิรินิชาวรินทร์ก็จะเป็นตัวแทนช่อง 3 ค่ะครอบครัวข่าว 3 ร่วมกับอบจ.จังหวัดแพร่ในโครงการปลูกป่าศาสนาค้ำพยุงนะคะนี่คือภาพบรรยากาศการเตรียมงานสถานที่ที่จะไปปลูกกันค่ะที่จังหวัดแพร่เหมือนกันนะคะพื้นที่
ค่ะ
500 กว่าไร่บนเขตป่าสงวนแห่งชาติต้นน้ำอ่างเก็บน้ำแม่ถางอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่ค่ะเขาบอกว่าตรงพื้นที่ตรงนี้จะเป็นเขาหัวโล้นมาก่อน
อืม อ้อนี่นี่ไงนี่
อืมนี่ไงคะ
ใช่
ไง
ค่ะๆ
นี่ค่ะเป็นภาพที่ให้เห็นว่าต่อไปเราจะไปปลูกตรงนี้แล้ว
ครับยังนิดหนึ่งอยู่เนาะ
ค่ะ
ก็ให้เกิดเป็นป่าขึ้นมาคือจะให้เป็นโมเดลของการปลูกป่าที่ถูกต้องแล้วก็ยั่งยืนด้วยนะคะ
อ๋อ ครับผม
เป็นจังหวัดแรกของภาคเหนือเลยทีเดียว
อืม
โอ
อ๋อค่ะ
คนไปที่แพร่กันเยอะ
้
คือช่อง 3แล้วก็ดาราของทางช่อง3ก็จะเริ่มเดินทางกันวันนี้แล้ววัน
เขียวขจีเนาะ
ใช่ค่ะ
พรุ่งนี้เนี่ยก็จะเริ่มปลูกป่ากันนะคะ
ใช่ค่ะก็
อ
ค่ะ
เป็นเรื่องราวของคนในวงการบันเทิงที่ดูแล
ืม
อืม
เรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็ป่าไม้คืออย่างที่พี่เชอรี่เคยบอกไว้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้วเราคนอยู่ใน
ใช่ค่ะ
ใช่
เมืองคิดว่าป่าไม้หรือว่าการตัดไม้ทำลายป่าแห้งแล้งไม่เกี่ยวกับคนในเมืองไม่ใช่นะคะเป็นปัญหาของเราทุกคน
อา ค่ะเด็ดดอกไม้ เด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว
ใช่ค่ะ
ตัด1ต้นก็สะเทือนถึงบ้านมาร์คเหมือนกันนะคะ
ก็ร้อนขึ้นนะครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ค่
ขอบคุณ
สวัสดีค
ะ
ค่ะ
รับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ